ครับสวัสดีครับวันนี้ครับพบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้วันที่เราพบกันนะครับก็จะตรงกับ วันจันทร์ที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2565 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเขาเรียกว่าเตรียมปล่อยวันพรุ่งนี้2คันแต่วันนี้นะตอนแรกว่าจะรีวิวเจ้าตัว V-Cross นะครับเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้นะตอนที่พี่ต่ายเดินไปด้านหลังเนี่ยโอ้มันเห็นสมุดรับประกันมานะครับแล้วก็คือมองไปตั้งแต่ไกลตั้งแต่หน้าโชว์รูมไปท้ายโชว์รูมรถ ลงเยอะมากๆเลยนะครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ตลอดนะก็แสดงว่าเราทุกคนจะอาจจะไม่ต้องรอรถนานอีกต่อไปแล้วนะครับแนวโน้มการผลิตเริ่มดีขึ้นอะไรนะครับพวกชิ้นส่วนนะครับเริ่มมาตามระบบแล้วทีนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเราเมื่อวานนะไม่ได้ปาดสักตัว <laughs> แต่ก็สบายจ้างเขาตัดหญ้าไปถือเป็นวันหยุดนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าว่ามันมีรถรุ่นไหนกันบ้างเชิญครับ คันที่จอดอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 สีดำนะครับตัวนี้มันจะราคาอยู่ที่ 840,000 บาทนะแล้วก็ที่จอดโชว์ด้านหน้านะครับแล้วอีกคันหนึ่งก็จะเป็นของคุณแม่ทวินนะครับอันนี้ก็จะเป็น FC จากก็เรียกว่า FC จาก พุทไธสงคันนี้จะเป็นคันที่2แล้วนะครับที่ออกเป็นชื่อของคุณแม่ก็เดี๋ยวเอามายืมโชว์แป๊บหนึ่งแต่ว่ารถด้านในก็อาจจะต้องล็อกไว้นะครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด Z นะครับราคาของเขาเนี่ยเป็น 857,000 บาทเป็นสีเทาแลมโบนะแบบนี้เลยก็ใครอยากดูสเปคเดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถคือวันที่ 16 เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series นะครับ X Series Speed ตัวแคปคันนี้ก็อยู่ 733,000 บาทนะครับ 733,000 บาทก็ถ้าเป็นตัวสีดำนะครับราคามันก็จะอยู่ที่ 740,000 บาทนั่นเองฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นของ FC ที่อยู่บ้านกรวดนะครับก็เสร็จแล้วมันเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นะครับเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าให้ไปดูวันว่าจะรับรถวันไหนคันนี้ก็มีการแต่งใส่แม็กรอยางหนาเหมือนกันก็ใครอยากดูก็เดี๋ยวยังไงรอนิดนึงนะรอนิดนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูเอาเดี๋ยวเราไปเดินดูไปด้านหลังพร้อมๆกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกัน โอ้แต่เมื่อวานก็สนุกสนุก ปลาก็ไม่ได้หญ้าก็จ้างเขาตัด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวใครที่สอบถามเรื่องราคานะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบตอบวันนี้แหละเดี๋ยวเอารถไปล้างให้ลูกค้าก่อนระหว่างที่รอรถล้างเสร็จเราก็จะเข้ามาไล่ตอบคอมเมนต์กันนะเมื่อวานก็อาจจะสนุกเพลิดเพลินในการกินเบียร์ไปหน่อย <laughs> รอถึงหน้าเกี่ยวข้าวก่อนอันนั้นน่าจะสนุกเหมือนกัน เดี๋ยวไปหาหนูเขาไปหาหนูเราไปหาหนู เขาหาปลาเราก็หาปลา <laughs> แต่ไม่เคยได้อะไรเขาสักอย่างแต่อยากหานะอยากทำ <laughs> โอ้เยอะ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  นะไปถึงละ และนี่นะครับจะเป็นลานจอดที่อยู่ด้านหลังโรงจอดสิเพราะว่ามันมีหลังคาด้วยซึ่งมีรถเข้ามาลงใหม่เยอะแยะเลยนะครับพี่ใหญ่ของเรายังอยู่นะของพี่วุฒินันท์นะครับสำหรับเจ้าตัวFXZ ไหม FXZ คันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกนะครับก็ไม่แน่ใจทำไมถึงยังอยู่อาจจะยังไม่อยากไปในรถจดทะเบียนบางทีรถใหญ่เขาจะรอได้ป้ายทะเบียนด้วยนะครับเราถึงจะออกรับรถไปวิ่ง ไม่มีป้ายมันจะวิ่งไม่ได้นั่นเองเอ้าโซนฝั่งนี้นะครับน่าจะเพิ่งลงมานะก็คันแรกเลยจะเป็น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกโดโรไมต์นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับแม็ก 18 นิ้วนะเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มได้มาเลยแม็ก 18 นิ้วบันไดข้างก็มีมาให้ถ้าสีขาวมุกโดโรไมต์นะครับราคามันอยู่ 99,000 บาทนั่นเองแล้วก็ด้านหลังรองลงมาก็จะเป็นเจ้าตัว LDA นะครับรุ่นเดียวกับที่จอดอยู่ด้านหน้าซึ่ง ทั้งตัวเกรด Z ทั้งตัว LDA เนี่ยมันจะมีทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดาให้เลือกนะใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลย ด้านหลังสุดก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ 622,000 บาทเป็นสีขาวนะอันนี้ก็จะเป็นเกรด Z เหมือนกันคันนี้เป็นรถน้ำมันนะครับรถน้ำมันวัตถุไวไฟนะอันนี้ก็น่าจะรอได้ป้ายทะเบียนถึงจะออกตัว S เหมือนกันตัว S เหมือนกันตัวนี้ตัวเกรด Z รุ่นเดียวกันนะครับสองคันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะโอ้ใหญ่แมงมุม คันนี้จะเป็นของคุณพี่พวงเพชรกลิ่นบูงานะครับจ่ายเงินตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะเดี๋ยวจะรับวันที่16นั่นเองโหจ่ายเงินกันข้ามเดือนเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Mu นะครับ Mu X นะครับตัวนี้จะเป็นเกรด Ultimate นั่นเองเฮ้ยแล้วมันมีเจ้าตัว 4x4 คันหนึ่งนะ Mu ที่เป็นสีเทา เนี่ยอันนี้ก็คือ ล้อแม็กนะครับถ้าเป็นตัวของตัว Ultimate เนี่ยมันจะมาพร้อมกับแม็ก20ด้านข้างมันจะมีการปัดเงานะแล้วก็ตัวนี้ด้านข้างตัวนี้มันก็จะเป็นสีเทาแล้วก็มันจะมาพร้อมกับยาง Bridgestone โอ้เป็นยาง Bridgestone เบอร์265 50 20 เปลี่ยนยางเส้นหนึ่งเท่าไหร่เนาะ อย่าไปสืบราคามาให้ ตัว LDA 4 ประตูนะครับตัวเตี้ยแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นตัว Speed ฝั่งนู้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น LDA เหมือนกันนี่ LDA เหมือนกันครับ ตัวเกรด Z นะครับ Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z 92,000 บาท ตัวนี้โอ้จะเป็นตัว Z ตัวนี้เป็นตัว Z นะ เป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด Z นะครับ คันนี้ราคาของมันเนี่ยจะอยู่ 798,000 บาท มันถูกปรับราคาเพิ่ม 5,000 บาทนะสำหรับเกรด Z ที่เป็นตัว cab ถ้าเป็นตัว 4 ประตูมันเพิ่มไป 10,000 อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็น 4 ประตูนะครับ สปาร์ค โอ้ ที่เห็นมาลง ไอ้นี่เนี่ยรุ่นนี้มา3คันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นของใคร เป็นตัว V-Cross นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวกับคันที่จะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะรุ่นนี้ สีนี้แหละเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับ ใครอยากดูเจ้าตัว V-Cross คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด Z นะครับ เกรด Z คันนี้จะเป็นสีเทาแรมโบซึ่งเจ้าตัวสีเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นมันลงมาใช่ไหมแต่ว่าสังเกตดูไหมช่วงหลังๆถ้ารถรุ่นไหนที่เราไม่เคยเห็นเลยมันไม่มาเลย เวลามันมาเนี่ยมันจะมาเป็นล็อตๆแต่ว่ารุ่นนี้ขายดีตรงว่าแม็กมันสวยอะ เนี่ยบางคนอยากตัว LDA ก็จริงแต่ว่าอยากได้แม็กแบบนี้ มันเป็นแบบเขาเรียกว่า เหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ มันแตกต่างแค่ลายมันแค่นั้นเอง ถ้าตัว LDA ไปทำอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ บางคนลงทุน speed บางคนออกเจ้าตัว speed ไปลงทุนไปปัดเงาอ่ะให้มันเป็นแบบนี้ โอ้ย มางอกมาแงกแต่เช้าเลย Active ตัว Mu Active ตัวนี้ก็รอไม่นานนะครับ รอไม่นาน คันที่พี่ต่ายจะปล่อยวันพรุ่งนี้นะครับ เกรด Z สีขาวมุกนี่แหละ คันนี้จะเป็นตัวเกรด Z สีขาวมุกนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น ZP ตัว M ยังไม่มานะ ตัว M ยังไม่มา แล้วทีนี้คือ FC ท่านใดนะครับ ที่อยากดูรีวิวตัวเกรด M สีดำยังไงรอนิดนึง เพราะว่ามี FC จองมาแล้ว เฮ้ย แล้วที่สำคัญในนี้กล้ารับจองเลยนะ ทั้งที่มันไม่ผลิตมา 5-6 เดือนแล้วนะ เจ้าตัวมิวไอตัวเกรด M นะแต่ว่าเราก็รับจองก่อนเผื่อเดือนหน้าเขาผลิตไง เราก็จะได้เป็นคิวแรกได้คันแรกเลยจองรถไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ยได้รับรถเลย อันนี้จะเป็นตัว LDA นะครับ ซึ่ง LDA เนี่ยมันดีตรงที่ว่า ใครนะครับที่อยากได้เป็นตัวเกียร์อัตโนมัติมันก็มีให้เลือกนะครับ หรือว่าเกียร์ธรรมดามันก็มีให้เลือกบางคนเนี่ยอยากได้เกียร์อัตโนมัติราคาไม่แพงอยากได้ยกสูงด้วยดูดีด้วย ก็ตัว LDA เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว LDA เขาก็จะมี ก็เรียกว่ามันมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ ตัวเกียร์เนี่ยมันก็มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและก็เกียร์ธรรมดา ราคาไม่แพงครับ แต่ได้ความหรูหราเข้าไปด้วย คันนี้เดี๋ยวน่าจะถูกปล่อยในเขาเรียกว่าถูกปล่อยเดือนอาทิตย์นี้แหละ เพราะว่ารถมาตั้งนานแล้วพอดีมีรอเขาเรียกว่ารอในเรื่องของสัญญานิดนึงนะครับผลจะออกหน้าจอเร็วๆนี้แหละ เนี่ยคันนี้อยากรู้จริงว่าโอ้โหใครขายคันนี้มันเป็น 4x4 นะเจ้าตัวอันติเมตคันนี้คือหน้าตามันเหมือน 4x2 ทุกอย่างแหละแต่ว่ามันได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อเข้าไป เอากล้องเมื่อกี้มีเส้นมีสายละ นี่คันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะครับก็ ของคุณพ่อหนูขายเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะมันเป็นตัว V-Cross ตัวขับเคลื่อน4ล้อมันไม่ใช่ตัว Z ทั่วไปนะ สวยครับรุ่นนี้สีนี้ อ่ะ มางอกมาแงกแต่เช้าเลย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปเตรียมรถให้ลูกค้าก่อนนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จนก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะงวดนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>